พามาเปรียบเทียบตลาด B-SUV ในไทย ตลาดที่แปลกประหลาดที่สุด รถจีนขายถูกแบบขั้นสุด รถญี่ปุ่นขายแพงแบบสุดเหมือนกัน ใครจะอยู่ใครจะไป วันนี้ไปดูเลย Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถในกลุ่ม B-SUV ในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะเดือดขั้นสุดเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Mitsubishi X-Force เนี่ยเขาเปิดตัวใหม่ออกมา นั่นเลยทำให้ตลาดของ B-SUV นะฮะมีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับ แล้วราคาณปัจจุบันนะฮะต้องใช้คำว่าแตกต่างกันขั้นสุดเลยนะครับ เพราะว่ารถในกลุ่มของรถญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหขายแพงทุกรุ่นนะฮะขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับแพงทุกรุ่นนะครับแต่ส่วนรถที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยถูกทุกรุ่นนะฮะถูกเท่านั้นไม่พอมีส่วนลดอีกต่างหากโอ้โหต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้จะพามาไล่เรียงให้ฟังแต่รุ่นเลยแล้วกันนะครับว่าใครน่าสนใจแบบสุดๆบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Mitsubishi X-Force เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้เลยนะฮะ X-Force ตัวใหม่นะฮะที่ขายในไทยเป็น HEV นะครับที่เดียวในโลกเลยนะครับเพราะ X-Force ที่อื่นเนี่ยเขาเป็นน้ำมันล้วนนะครับแต่ในไทยขาย HEV ก็คือตัว Full Hybrid ให้เลยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาท ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบไม่ถูกมากนะครับไม่แพงมากนะครับแต่ก็ยังถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับเริ่มต้น 890,000 นะครับส่วนตัวรองท็อปอยู่ที่ 1,039,000 บาท ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 1,089,000 บาททางด้านของ X-Force นะฮะโอ้โหรูปร่างหน้าตาเขาจะเท่มากๆนะครับน่าถือว่าเป็นเรื่องพิเศษมากๆนะที่ตลาดประเทศไทยเรานะฮะได้ใช้รถ HEV เลยนะครับอย่าลืมนะฮะเขามีขายหลายประเทศและแต่ประเทศอื่นๆเป็นรถน้ำมันล้วนนะครับราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ของไทยเนี่ยได้รถ Full Hybrid นะครับราคาใกล้เคียงกันกับประเทศอื่นๆถือว่าสุดยอดนะครับทีนี้มาดูรุ่นอื่นนะฮะรุ่นอื่นขออนุญาตข้ามฝั่งมาทางด้านของประเทศจีนบ้างนะครับรถแบรนด์จีน BYD Atto 3 เริ่มต้นจาก BYD Atto 3 นะครับณปัจจุบันเนี่ยมีตัวประกอบไทยแล้วนะครับ Atto 3 เนี่ยตัวประกอบไทยเป็น Extended นะครับราคาอยู่ที่ 899,900 บาทนะครับตีซะว่า 900,000 มีทอน 100 นะฮะ BYD Atto 3 เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า 100% เลยนะฮะโอ้โหขนาดถือว่าใหญ่มากออปชั่นถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ 890,000 เพื่อนสมาชิกครับถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะกับรุ่นอื่นๆนะครับยกตัวอย่างอย่างสักครู่เนี่ยฮะ X-Force ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสู้กันมันเลยนะฮะอันนี้คือรุ่นแรกนะครับ Atto 3 เนี่ยจริงๆเขาทำตลาดในประเทศไทยเราได้สักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ดีแบบมากๆเหมือนกันทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะกลับมาทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นบ้างนะครับโอ้โหนี่คนละหมัดกันเลยนะฮะแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะพามาดูเทพเจ้าของรถ B-SUV เมื่อปีที่แล้วนะครับ Toyota Yaris Cross Toyota Yaris Cross นะฮะเป็น B-SUV ของค่าย Toyota นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นยอดขายขายดีแบบสุดๆนะฮะระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะราคาถือว่าไม่แพงเลยนะฮะตัวเริ่มต้น 789,000 บาทสำหรับตัว Yaris Cross นะฮะส่วนตัวแพงที่สุดของเขาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าราคา 890,000 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะกับหลายๆรุ่นนะ 890,000 นี่คือจุดที่หลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นนะครับมาฟัดกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับทางด้านของ Yaris Cross เนี่ยถือว่าเป็นรถเทพเจ้าเลยนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ายอดขายของปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหขายดีมากนะครับทิ้งคนอื่นไปคนละโยชน์เลยนะฮะรอดูแล้วกันนะครับว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย Yaris Cross จะปรับอะไรมาใหม่ไหมนะครับเพราะนี่ขนาดไม่ปรับอะไรเนี่ยยังขายดีขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะข้ามมาประเทศจีนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Omoda C5 Omoda C5 นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าปรับราคากันโหดเลยนะฮะราคาเดิมทีของเขานะตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับเดิมที 890,000 นะครับคือใกล้ๆกับรุ่นอื่นนี่แหละฮะแต่ตอนนี้ทางด้านของ Omoda C5 นะฮะราคาเหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ 690,000เพื่อนสมาชิกครับราคา 690,000 แต่ว่าได้ B-SUV มาขับและเป็นรถ EV ด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่าสุดๆแน่นอนนะครับแล้วมาดูตัวท็อปของเขานะฮะตัวท็อปของเขาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับก็คือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ย 690,000 นะครับตัวท็อปอยู่ที่ 740,000 โอ้โห Omoda C5 นี่ต้องบอกว่าราคาเร้าใจแบบขั้นสุดเลยนะครับทีนี้มาดูทางด้านของฝากฝั่งประเทศญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับรุ่นที่โหดที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของรถญี่ปุ่นก็คือ Honda HR-V Honda HR-V นะครับเดิมทีนะฮะขออนุญาตย้อนอดีตไปเมื่อปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เปิดตัวใหม่ล่าสุด 890,000 นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตอนนั้นเร้าใจขั้นสุดนะฮะแต่พวกเราทุกคนคิดว่าทางด้านของ Honda HR-V เนี่ยเปิดตัวถูกแล้วนะฮะน่าจะปรับราคาลงมานะฮะแต่ที่ไหนได้นะปัจจุบันนะครับไม่ใช่นะฮะ HR-V ปรับราคาขึ้นซะอย่างนั้นนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจตัวเริ่มต้นของ HR-V นะปัจจุบันก็เลยราคาที่ 949,000 บาทนะครับตัวรองท็อปอยู่ที่ 1,079,000 บาทส่วนตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะฮะHR-V ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทางด้านของโปรโมชั่นของแจกของแถมนะครับเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะไกซิ่งเพิ่งไปดูมาภรรยาอยากได้มากนะครับ HRV โอ้โหโปรโมชั่นน้อยมากนะฮะราคาก็ปรับขึ้นนะครับแต่จะแล้วจะรอดนะฮะไปดูมาหลายๆรุ่นนะฮะ HRV ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดเสมออยู่ว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหขับ HRV นี่สบายทางด้านของ HRV นะฮะณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าราคาระดับแบบโอ้โหเริ่มต้น 900,000 กว่าบาทเพื่อนสมาชิกครับถือว่าราคาสูงมากนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะกับตัวยอดขายเนี่ยถึงแม้จะราคาสูงแต่ยอดขายยังเปรี้ยงปร้างอยู่นะครับนั่นแสดงให้เห็นนะฮะว่ามาตรฐานของรถญี่ปุ่นนะครับคุณภาพของแบรนด์หรือว่าความอยากได้ของลูกค้าเนี่ยโอ้โหราคาขนาดนี้ซื้อได้สบายอยู่แล้วนะครับ 900,000 กว่าบาทตัวท็อปล้านกว่า HRV ยังถือว่าเป็นรถน่าสนใจที่สุดในตอนนี้อยู่นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Neta X Neta X นะฮะโอ้โหเป็นรถไฟฟ้า 100% นะฮะที่ขออนุญาตบอกงี้แล้วกันว่าน่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดในกลุ่ม B-SUV เลยก็ว่าได้นะฮะใน list นี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 739,000 บาทเท่านั้น นี่คือรถไฟฟ้า 100% เพื่อนสมาชิกครับ 730,000 สำหรับตัวเริ่มต้น Neta X นะฮะแล้วพอเปรียบเทียบด้วยขนาดนะครับต้องบอกว่านี่นะฮะใหญ่น่าจะอันดับต้นๆเลยนะครับใหญ่น่าจะขนาดต้นๆของ B-SUV เลยก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบเอาเฉพาะขนาดนะเกือบเท่า CRV เพื่อนสมาชิกครับเกือบเท่า CSUV อ่ะโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะครับแต่ว่าราคาเริ่มต้น 700,000 กว่าบาทเท่านั้นส่วนตัวท็อปก็ไม่ใช่ว่าแพงนะครับ 790,000 นะฮะตัวท็อปอยู่ที่ 799,000 บาทสำหรับ Neta X นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางด้านของแบรนด์ฟากฝั่งของประเทศจีนนี่เขาราคาแบบโอ้โหไม่แพงทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วพอไปเทียบกับรถญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหราคาถือว่าสูงน่าดูเหมือนกันนะครับแต่ว่านะฮะโอ้โหเดี๋ยวดูยอดขายเดี๋ยวกันซิ่งจะพามาดูวันหลังนะครับว่ายอดขายเนี่ยรถญี่ปุ่นขายเปี้ยงป้างมากเลยนะครับทีนี้ขับมาดูทางนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็เป็น Toyota Corolla Cross นะฮะของฟากฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ Toyota Corolla Cross ตัวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 999,000 บาทส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับอยู่ที่ 1,254,000 บาทนะฮะสำหรับทางด้านของตัว GR Sport นะครับToyota Corolla Cross นะฮะโอ้โหรถนี่ขนาดใหญ่มากนะครับต้องบอกนี่คือตัวใหญ่ที่สุดของรถในกลุ่มรถญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะชอบ B-SUV ของ Toyota นะฮะ Toyota มีเลือก 2 ตัว Toyota Corolla Cross นะฮะขนาดใหญ่นะครับ Yaris Cross ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับโอ้โหขายดีทั้งคู่ต้องบอกว่าสุดจริงๆสำหรับ Toyota นะครับข้ามมาดูทางฝากฝั่งของประเทศจีนมั่งนะครับก็มีจิลลี่ด้วยนะฮะจิลลี่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับเป็น EX5 หรือว่า EX5 นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาทส่วนตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 989,000 บาทนะฮะราคาต้องบอกว่าเขาสู้กันอยู่ที่ 890,000 จริงๆนะฮะนี่เปิดมาแทบทุกรุ่นนะ 890,000 แทบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถจีนนะครับสู้กันมันน่าดูเลยนะฮะทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะยี่ห้อถัดมายังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะครับส่งท้ายด้วยฮาวาวนะครับโจไลออนฮาวาวโจไลออนตอนนี้นะปัจจุบันนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาต้องถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะฮาวาวโจไลออนเนี่ยขนาดนะฮะรูปร่างหน้าตาถือว่าดูดีมากนะครับแล้วเปรียบเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับ 700,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นราคาถือว่าน่าสนใจแบบสุดๆเลยนะฮะ สำหรับนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเบื้องต้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของราคารถในกลุ่ม B-SUV พามาดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะรถในกลุ่มญี่ปุ่นนะฮะราคาโหปรับสูงขึ้นตลอดเลยนะครับต้องบอกว่าราคาเขาที่เพิ่มขึ้นไปต่อเนื่องนะฮะแต่ว่ายอดขายยังถือว่าดีมากๆออปชั่นนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ฟากฝั่งของแบรนด์จีนนะครับก็จะเห็นว่าหลายรุ่นณปัจจุบันนะฮะปรับราคาลงมาเหลือโหไม่แพงเลยนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลนะฮะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการกำลังจะเปลี่ยนโมเดลใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับการปรับราคาการอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารอดูแล้วกันนะฮะในช่วงมอเตอร์โชว์ปี 2025 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหลังงานมอเตอร์โชว์ใครจะทำยอดจองได้สูงที่สุดบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ